จากอดีตเด็กวัด-บ้านจน สู่การเรียนจบป.โทเกียรตินิยมจากอังกฤษ ยกความดีให้ยายที่เลี้ยงมาค่ะ ชีวิตคนเรานั้นเลือกเกิดไม่ได้นะคะ แต่เลือกจะเป็นได้หากมีความขยันมุ่งมั่นอดทนและตั้งใจ ชีวิตที่ถูกชะตาฟ้าลิขิตเอาไว้อาจจะพลิกผันท้าลิขิตฟ้าด้วยการที่เราลงมือทำด้วยน้ำมือของเราค่ะเช่นเดียวกับเรื่องราวของสาวคนนี้นะคะ เธอได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง TikTok เผยเรื่องราวในชีวิตของเธอว่า เธอได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อปริญญาโทที่ต่างประเทศค่ะ แถมจบมาเธอได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะคะ สาขา Master of Science International Business Management ซึ่งเส้นทางการสู้ของเธอนั้นไม่ง่ายเลย เธอไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ แต่เริ่มจากติดลบด้วยซ้ำไปแล้วค่ะ คุณลัน นรพัฒน์ สมานโชติอนันต์ เผยเส้นทางในชีวิตของเธอนะคะ เล่าให้ฟังว่าครอบครัวในอดีตนั้นยากจนมากๆ คุณตานั้นเป็นภารโรง คุณยายขายของข้างวัด เธอก็ได้อยู่กับตายายไม่เหมือนเด็กคนอื่นที่อยู่กับพ่อแม่ เวลาไปโรงเรียนเนี่ยก็มีแต่ข้าวของเก่าๆ หมูทอดแข็งๆใส่ปิ่นโต น้ำปลาจนกลิ่นฟุ้ง ตอนเด็กๆตนก็อายเหมือนกันนะที่ชีวิตเป็นแบบนี้ แต่เธอก็สู้จนเรียนจบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมห.การค้า ได้ทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ จนคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาครองได้อีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้เธอเองนะคะยังเผยว่า ยังขอบคุณพระอาจารย์ที่วัดท่าซุงอุดรธานีที่เปลี่ยนชีวิตเธอจากหน้ามือเป็นหลังมือ แถมยังได้เอาชุดคุยให้พ่อแม่ใส่ตอบแทนตายายด้วยเงินเป็นจำนวนมาก ที่มีโอกาสหล่อหลอมหลานคนนี้ให้กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไปได้ โลกออนไลน์แห่เข้ามาแสดงความยินดีกับคุณลันเป็นอย่างมาก และขอยึดคุณลันเป็นแรงบันดาลใจกันอย่างมากมาย เพื่อที่จะก้าวเดินตามความฝัน ไม่ใช่แค่คุณลันเก่งอย่างเดียว คุณตาคุณยายก็เก่งไม่แพ้กันแล้วค่ะ อย่างไรเองทางทีมงานก็ต้องขอชื่นชมกับความมุ่งมานะ และความพยายามในครั้งนี้มากๆเลยละค่ะ